อาหารเย็น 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 อาหารเย็นนะจ๊ะ เย็นนี้ กาแฟ กาแฟ นี่นะ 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 อาหารเย็น อาหารเย็น กิน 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 อุ๊ย ขออนุญาตนะคะ ขอเอามือหยิบ ไม่ได้เอาออกมาใส่จาน เดี๋ยวมันจะมีตัวมาแย่ง มันจะมีมิกกี้เมาส์นะที่บ้าน บ้านอันโสโครก กินเพื่อส่งงานเฉยๆ ยังไม่ขึ้น ป.4 เลยอันนี้ ป.3 ป.3 ส่งไปแล้ว ป.3 เก็บไปเรื่อยๆ ร้อนมากเหมือนฝนจะตก ต้องทนร้อนไปถึงเมื่อไหร่นะ มันรู้สึกว่าเขาจะไม่มีหน้าหนาวประเทศไทย จะไปดูหิมะดีไหมเนี่ย ไปฉงชิ่งดีไหม ฉงชิ่ง นะเนี่ย ทูน่านะคะ ทูน่า ทูน่าสเปรด มันมีกินสีนี้ ซื้อมาหลายสีนะ เอา 4 นาทีพอแล้ว แล้วก็กินกับกาแฟ เย็นนี้ก็ไม่ได้กินอะไร ไม่ค่อยชอบกินข้าวนะ วันจะกินข้าวมื้อเดียว นอกนั้นจะเป็นอาหารว่างๆ ไม่ใช่ของกินเล่น นี่ก็คือของกินเล่น ของกินเล่นนะจ๊ะ